ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับพี่
เพราะถูกใจค่ะ
ถูกใจอะไรถูกใจความหล่อช่างใหญ่หรือว่าอะไร
ถูกใจ ไม่ใช่ค่ะ ถูกใจทรงที่ตัดค่ะ
เหรอแล้วติดตาม
ใช่ค่ะ
YouTube ช่างใหญ่มานานยัง
นานแล้วค่ะสองปีกว่าแล้วค่ะ
แล้ว Facebook อ่ะ
Facebook ก็ตามค่ะ
ก็ดู
ใช่ค่ะ
ชื่อคุณพี่อะไรครับ
คุณติ๋วค่ะ
มาจากที่ไหน
ลาดกระบังค่ะ
อ้าวได้ข่าวว่าบ้านเกิดอยู่
นครศรีธรรมราชค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
อ้าวเป็นคนใต้เหรอเนี่ย เอาขอบคุณช่างใหญ่เป็นภาษาใต้หน่อย
ขอบคุณมากค่ะ ที่ว่าทำให้ผมสวยขึ้น
บางท่านลูกค้าที่มาจากใต้บอกว่าสวยอย่างแรง
<laughs> สวยอย่างเร่งใช่
มันแปลว่าอะไร สวยมากใช่ไหมอ๋อ
สวยมากใช่ค่ะ
very สวย very beauty
ค่ะ
แล้ววันนี้เราตัดทรงผมทรงอะไรกันพี่
<laughs> ทรงบ๊อบค่ะ บ๊อบทุยค่ะ
บ๊อบทุยบ๊อบทุยกลาง
ค่ะ ทุยกลางใช่ค่ะ
แล้วผมพี่ยากไหม
ยากมากๆค่ะ
<laughs> ตัวตัวพี่รู้อยู่ใช่ไหมว่าตัวเองก็
<laughs> ใช่ ใช่
ทำดูแลตัวเองก็ยาก
ใช่ค่ะ
เข้าร้านตัดผมช่างก็บอกบ่นว่ายากใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นงานหินนะก็ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอสอนตัดผมลง
ค่ะ
YouTube ไปแล้วนะครับชื่อกำเนิดซาลอนสอนตัดผมฟรีและช่องกำเอ่อช่องสอนตัดผมฟรีนะมีสองช่องนะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะตัดต่อไปลงใน Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะ
ค่ะ
จะมีไล่ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ อี พี ละ เจ็ดถึงสิบ นาทีนะ
ค่ะ
เลื่อนเลื่อนย้อนหลังดูอย่าบ่นนะว่าช่างใหญ่ให้ดูน้อยช่างใหญ่ให้ดูเต็มที่เลยแต่ว่า Facebook มันให้ลงแค่เจ็ดนาทีสิบนาทีก็ต้องมีหลาย
อ๋อค่ะ
อี พี นั่นเองนะครับบางท่านก็ไม่เข้าใจก็บ่นช่างใหญ่ ดุมากก็มีนะครับ
ค่ะ
ทีเนี้ย ลูกค้าอยู่ลาดกระบังไม่มีร้านตัดผมเป็นไงครับ
มีแต่ไม่ถูกใจค่ะ
เหรอ ผมลูกค้าคุณติ๋วนะเขาจะผมอยากอยากส่งให้แล้วฟูลูกคุณติ๋วไปยืดมาทีนี้ปลายผมก็แห้งเสียเนื่องจากหนีบเนื่องจากใด
ค่ะ ใช่
เนื่องจากทำเคมีก็เริ่มปกติแล้วก็ตัดทิ้งไปแล้วทีนี้ช่วงท้ายทอยเนี่ย ท้ายทอยเนี่ยมันมันบิดตัวนะมันงอมันเด้งขึ้นมาเลยครับช่างใหญ่ก็ไดแล้วก็หนีบหนีบช่างใหญ่ใช้เครื่องหนีบของ เลอซาชานะรุ่นใหม่ล่าสุดเลย เครื่องประมาณ สองพันแปดร้อย ถึง สามพัน นะไปไปไปซื้อเอาช่างใหญ่เลือกตัวเล็กๆก็จะได้เข้าซอกเข้ามุมได้ง่ายไง
อืม
นะครับแต่หนีบมากก็ไม่ดีนะครับไม่แนะนำให้หนีบทุกวันนะมันเสีย นะครับต้องนานๆทีอย่างเงี้ย
โอเค
ก็ออกงานแต่แต่ว่าถ้าส่วนไหนที่ที่มันจำเป็นต้องหนีบก็อาจจะเปิดไฟน้อยๆหน่อยอาจจะ แปดสิบเก้าสิบองศาก็ได้ร้อยองศาก็พออย่าอย่าแรงนะมันไปได้ถึงสองร้อยสามสิบองศาเซลเซียสนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมมันจะไหม้เอาพี่ <laughs> แล้ววันนี้ได้ เห็นพี่พี่เห็นความทุยไหมเห็นความทุยตัวเองไหม
เห็นสวยด้วยค่ะ
ความทุยอยู่ตรงตรงกลางๆ
ถูกใจด้วยค่ะ
ถูกใจนะ
ค่ะ
ตัดผมถูกที่สุดราคาเท่าไหร่พี่ในชีวิต
ถูกที่สุดก็เนี่ยสองร้อยไงคะ
ถูกที่สุดในชีวิตสองร้อยแล้วแพงที่สุดในชีวิตอ่ะ
ใช่ นี่แหละค่ะหนึ่งพันบาทค่ะ
<laughs> หนึ่งพันบาทถึงจ้างใหญ่ก็ขอให้คุณติ๋วและสุขภาพ
<laughs>
คุณติ๋วและครอบครัวเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะ
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็นมีจิตเป็นกุศลด้วยให้เห็นบอกไปขายแกงใต้หน้าหมู่บ้านเอาประชาสัมพันธ์เลย
ใช่ค่ะ
อยู่ไหนร้านอยู่ไหน
ร้านอยู่หน้าหน้าพูนศิลป์หนึ่งค่ะ
หมู่บ้านพูนศิลป์หนึ่ง
หมู่บ้านพูนศิลป์หนึ่งร่มเกล้าค่ะ
แถวไหนล่ะ ร่มเกล้า
ค่ะ
เขต
เขตลาดกระบังค่ะ
กทม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่ามีคน เร่ร่อนมาขอกินฟรีด้วยเหรอ
โอ้เยอะค่ะ บ่อยค่ะ
เราไม่กลัวขาดทุนเหรอ
ไม่กลัวค่ะ
เห็นบอกว่ามีคนในหมู่บ้านมาเซ็นด้วยใช่ไหม
นิดหน่อย ใช่ค่ะ
แล้วที่เดือนมาจ่ายไหม
จ่ายค่ะ
เออคนในหมู่บ้านเนี่ยส่วนมากโอกาสที่ได้คืนมีสูงใช่ไหม
บางคนก็ไม่จ่าย สูงค่ะ
แต่ว่าคนเร่ร่อนอ่ะ
ไม่มีค่ะ ไม่ได้
ไม่มี อย่าไปหวังเห็นในหลวงบอกว่ากำไรคือกำไรอะไรขาดทุนคือกำไร
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็แบ่งแบ่งปันกันนะ
แบ่งกันใช่
ช่างใหญ่ก็ตัดช่างใหญ่ไปตัดผมฟรีให้ชาวบ้านมาแปดปีแล้วตัดเป็นหมื่นหัวนะ
โอ้ โอ้
ให้ตัดให้คนเร่ร่อนขอทานที่วัดหนองใหญ่ทุกวันเสาร์อ่ะ
อ่า อ๋อค่ะอู้ดีมาก
ตอนนี้สุขภาพร่างช่างใหญ่ก็ไม่ค่อยดีแล้วก็ไม่ได้ไป นะครับก็ขออนุโมทนา
อ๋อ
อนุโมทนาบุญด้วยนะสวัสดีครับขอบคุณครับพี่
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะ อืมขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
<chuckles> อืม ดี
ร้านกำเนิดซาลอนก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองเขตสายไหมกทมนะครับหาไม่ยากนะถ้านั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาลงที่สถานีสะพานใหม่ ออกประตูสี่เดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ ร้านก็เปิด สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะให้จองคิวเข้ามานะครับช่างใหญ่ตัดผม หนึ่งพัน บาทช่างอูแปดร้อยนะครับ ช่องทางติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์จองคิวด้วยตัวเองก็ได้ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ นะ ไลน์ แอดนะครับ แอดไซน์นะ เค เอ เอส เอ็ม อ่านว่ากะเสมนะครับชื่อจริงของช่างใหญ่นะ นะครับก็ ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาเขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดีโอ้ รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง มือของเขาเขาไว้มาเข้ากับสายลมลูกค้าต้องปลื้มทุกครั้ง